วันนี้พัดมีสมุนไพรพื้นบ้านมาฝากเจ้า ในก๋านฮักษาเนื้องอก ท่านใดตี้เป๋นเนื้องอก สูตรนี้ใจ๊ได้ผลเจ้า สวัสดีเจ้า phatta supasit เจ้า ปะกั๋นแหมแล้วเนาะกับช่องสมุนไพร พัดก็จะมีเรื่องราวของสมุนไพรดีๆ สมุนไพรพื้นบ้านมาฝากคุณผู้ชมเป๋นประจ๋ำเจ้า วันนี้พัดมีสมุนไพรพื้นบ้านมาฝากเจ้า ในก๋านฮักษาเนื้องอก ท่านใดตี้เป๋นเนื้องอก สูตรนี้ใจ๊ได้ผลเจ้า โดยก๋านใจ๊สมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยจ้วยฮักษาเนาะ โดยก๋านใจ๊ฮักษา ใจ๊ระยะเวลา 2 เดือนเจ้า เฮาทาน 20 วัน เฮาเอามาดื่มนะเจ้า ชงแล้วเอามาดื่ม 20 วัน แล้วก็หื้อหยุดไป 5 วัน จากนั้นก็เอามาดื่มต่อแหมแบบเนี้ยเจ้า สูตรนี้เป๋นสูตรพื้นบ้าน สูตรตี้เปิ้นใจ๊กั๋นมานานเจ้า พัดก็เลยมาถ่ายทอดบอกต่อหื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้เนาะ ว่าสมุนไพรสูตรนี้ สมัยแต่ก่อนเปิ้นใจ๊กั๋นแบบนี้เจ้า สมุนไพรดีๆ แบบนี้ต้องเก็บฮักษาไว้เนาะ ฝากบอกต่อลูกๆ หลานๆ ไป เผื่อวันหน้าอาจจะสูญหายไปเนาะ เพราะว่าคนบ่ค่อยนิยมกั๋นเต้าใดเจ้า เดี๋ยวพัดจะปาไปผ่อสมุนไพรฮักษาเนื้องอกเนาะ สูตรนี้ใจ๊ได้ผลดีแต๊ๆ เจ้า คุณผู้ชมเจ้า สูตรสมุนไพรฮักษาเนื้องอกวันนี้ จะมีสมุนไพรหรือว่าตั๋วยาสองชนิดนะเจ้า นั่นก็คืออ้อยแดงแล้วก็มะนาวเนาะ อ้อยแดงนั้นเฮาจะใจ๊แบบนี้เจ้า เป๋นข้อแบบนี้เนาะ เฮาก็ใจ๊สองข้อ หนึ่งข้อ สองข้อแบบนี้เจ้า แล้วก็เอามาผ่าครึ่ง เนี่ยเจ้า สองข้อ อ้อยแดงสองข้อผ่าครึ่งแบบนี้นะเจ้าเน่อ เนี่ยเจ้า แล้วก็มะนาวเจ้า มะนาวสองชิ้น เนี่ยเจ้า ความหนาขนาดนี้ เอาสองชิ้น แล้วจากนั้นเฮาก็เอาอ้อยแดงนะเจ้า เอาไปต้ม ต้มในหม้อนะเจ้าเน่อ อ้อยแดงสี่ชิ้นตี้เฮาผ่านี่เนาะ มีอ้อยแดงสองชิ้น แล้วเฮาผ่าครึ่งก็เป๋นสี่ชิ้น สี่ชิ้นต่อน้ำห้าแก้วเจ้า ต่อน้ำห้าแก้ว ต้มหื้อเดือดเลย จากนั้นพอต้มเดือดแล้ว อันนี้พัดต้มมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่ แบบนี้คือต้มเดือดแล้วเนาะ เฮาก็รินใส่แก้วเลยเจ้า เอาน้ำอ้อยตี้เฮาต้มเนี่ย รินใส่แก้วเลย รินใส่แก้วแบบนี้เลยเจ้า น้ำมันก็ออกสีดำน้อยๆ เนาะ แต่ในภาพนี้อาจจะเหมือนจะบ่ดำเนาะ แต่ของจริงจะดำเจ้า ออกดำๆ หน้อยนึ่งแบบนี้เจ้า ตี้เฮาต้มอ้อยไว้เนาะ จากนั้นเฮาก็เอามะนาวตี้เฮาผ่าไว้ เฉือนไว้สองชิ้นนะเจ้า ใส่ลงไปเลยเจ้า นี่เลย ต๋อนร้อนๆ เลยนะเจ้า นี่แล้วเฮาก็แช่ไว้แบบเนี้ยเจ้า รอหื้ออุ่น แล้วเฮาค่อยเอามาดื่มกิ๋นเนาะ มะนาวนั้นเฮาจะเอาไปต้มบ่ได้นะเจ้า เฮาต้มแค่น้ำอ้อยก็พอ ส่วนมะนาวนั้นเฮาผ่าเป๋นซีก แล้วเฮาก็ใส่ เอาน้ำ ไอ้น้ำอ้อยนะเจ้า ใส่ สังเกตผ่อนะเจ้า ถ้าเฮาเอาน้ำมะนาวใส่ลงไปแล้ว สีของน้ำในแก้วเนี่ยจะเปลี่ยนสีไปเลยเจ้า ตะกี้จะออกดำๆ เนาะ ต๋อนนี้เริ่มใสแล้วเจ้า แบบนี้ เฮาก็แช่ไว้อุ่นๆ แบบนี้เลยเจ้า แล้วก็กิ๋น หื้อกิ๋นเช้าหนึ่งแก้ว เย็นหนึ่งแก้วนะเจ้าเน่อ กิ๋นต๋อนอุ่นๆ เจ้า แต่ต๋อนตี้เฮาจะเทน้ำใส่กับน้ำต้องฮ้อนจัดๆ เลยนะเจ้า สูตรนี้หื้อทานต่อเนื่อง 2 เดือนนะเจ้า พอเฮาเริ่มแรกเฮาทาน พอเฮาดื่มไปแล้วได้ 20 วัน เฮาก็หื้อหยุด หยุด 5 วัน แล้วก็ทานต่อไปแหมเจ้า จ๋นพอครบ 20 วันก็หยุดแบบเนี้ยเจ้า หื้อครบ 2 เดือนเลยนะเจ้า ทาน 20 วัน หยุด 5 วัน ทานต่อเนื่อง 2 เดือนนะเจ้า เนื้องอกตี้ท่านเป๋นก็จะยุบตั๋วลงเนาะ อ้อยแดงนี่ต้องเอามาต้มก่อนนะเจ้าเน่อ แล้วก็เอามาแช่น้ำ แช่เปลือกมะนาวตี้เฮาหั่นสองซีกนะเจ้า ไว้ข้างนอกต่างหากเนาะ เฮาบ่ต้มรวมกั๋นเจ้า เฮาจะต้มเฉพาะแค่น้ำอ้อยแดงแค่นั้นเองเนาะ สูตรนี้ใจ๊ได้ผลดีแต๊ๆ เจ้า แต่ถ้าท่านใดตี้เป๋นโรคไตบ่ควรดื่มสูตรนี้เน่อเจ้าเน่อ โรคไตนี่ห้ามเด็ดขาดเจ้า และนี่ก็คือสูตรสมุนไพรพื้นบ้านตี้พัดได้มาบอกต่อคุณผู้ชมเนาะ เป๋นสูตรดีๆ แหมสูตรนึ่งเจ้า ตี้อยากจะหื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบเนาะ ว่าสมุนไพรสูตรนี้เปิ้นใจ๊ฮักษากั๋นแบบนี้เจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามฮับชมนะเจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อพัดตวยเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อน เฮาปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้านะเจ้าเน่อ สวัสดีเจ้า ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะเจ้า มาสอบถามอู้เอยกั๋นเนาะ